มอง
ตำปิ้งปลากินตำบักหุ่งครับพี่น้อง
กินก็บ่ค่อยถนัด มองเงี้ยนสักโอ้
แซ่บๆเอามาครับพี่น้องเรียบร้อยแล้ว
ฝนเปียก
แซ่บๆกินอยู่ไห้อยู่ทงอยู่ทา
ฝนเปียกแน่
บรรยากาศแบบบ้านๆ
บ่พอขายอะ ที่สุดมันขายโลละนี้
เจ้
ยกคนแล้ว
เอาละคนแล้ว
อืม
มื้อนั้นบ่มี
คั่วเลยไว้
มาพี่น้อง
บ่พอขาย
กินข้าวเที่ยง
จนใหญ่กว่าท่าน
เออ
ตัวรอดนี่ คั่วให้พร้อม
นี่แล้ว นี่ย่างไก่ หนึ่งไก่ไป ชื่อหรือวะไม่ชื่อเอง บ่อยากงัว
อิ่ม
กับหมูมันมีอยู่แล้วงัวกับหมูอย่าง
ตั้งตู้เย็นเลย
จึงงั้นหมูงานนึงว่า
อย่างเมื่อคื
หมูไปดอนมาให้
นกินจน
มันอยากไปหาปลาแล้วคนมันปีนไปทางปลาเลยเนี่ย
กินแต่เนื้อกับหมูอะไรกับ
อืม
คนปลา
ปีนไปทางปลาแล้ว
คนปลาเก่งไงเติบ
ก็มี ก็มีอันนี้นะผ้าเอื้อกย่างแล้วเนี่ย
เออป้าปิ้งมันน่ะสิ
เอ้ยผ้าเอื้อกย่างเลย
เดี๋ยวขอเอาไปจากตัวสองตัวนึงเลยแล้วหมดมือก็ ยังมันอยากบอกว่า <laughs> ตอนนี้แต่ว่าเกียรติโทษเราหายเยอะเลยตัวหนึ่ง ของเรา เอาไปพูละตัวก่อนนะตองเรามาตัวนี้
มื้อนี้ปีนี้ไก่ข่อยบ่มี หมากันหมด
บ่หลายคือปีนั้นดิ
บ่การหมากันหมด หมาบ่ได้ มันน่าสิไล่บ่ไปกับหมู่ใหม่มาเก่าเอา คนก็บ่ค่อยอยู่บ้านมันผู้เบิ่ง บ่ค่อยได้อยู่บ้านมันได
เป็นฝูงดอก
มาทีละ3ตัว4ตัวเนาะหมาเนาะ มันสิไปสู่หมาหรือไก่เนาะ ไล่ตัวนึงรัดทั้งหนึ่งตัวรัดทั้งหนึ่งละปานคนเนาะ
มันจะมีหยังกี่
เยอะยังเนาะ
โอ้แซ่บครับ นี่แล้วบางตัวข่อยอยู่ นวงกันอยู่หน้าเกี่ยวเขาอยู่ที่แล้วสองคนน่ะ เดี๋ยวพญายจ้อยแล้วก็มาเติมเรื่อย
ว่าตรงกลางก็ลงพอดีป่า
น้องเจ้า
ตาไตตาทึ่ง
แล้วแต่
ไก่อยู่ตั้ง
ถึงๆกับพอลง
อันนี้เลือกก็หุ่น
เดี๋ยว
น้ำ
เลิกละขนอนมันจะค่อยลงน้ำเลิกนะค่อยพอฮ้อน วานจวดลงเห็นไฟจวดมันก็บ่โดดย่อยใหญ่ย่อยใหญ่ลงเลย
ว่าอยู่ทั้งโน้น ไปจ้างเขาขุดเลิก จ้างเขาลงอีก เป็นเม็ด ลงกันสุดมือ
บาทวันจุ่มมือเนี่ย อันนั้นก็สิใหญ่บ่มีหยังเด้ เขามาเฮ็ดห้วยบ่มีดินใส่บอกเขามาโจทั้งข้างเลย บ่ได้ไง <laughs> ทางขวมห้วยไปไหนเขาเลยมาสมัยนะ
ผมมีแวว
ฝันว่า
โอเคแล้วเนาะ
เพราะว่า คันมากันมาแบบเก่า
เฮ็ดแบบเก่าขาดอีก
อันที่เขา
บักวิศวะเนี่ยมันจบแท้บ่เงินมันมาเฮ็ดพอได้เงินซื่อๆซ่อมเอางบซื่อๆเด้นี่ แม่นบ่
มันไอ้พวกนี้ มันก็เซ็นเอาเงินเนาะ
บัดนี้ผู้อยู่น่ะนะผู้ ก็บ่ผู้เซ็นผ่าน กับผู้เบิ่งนี่แหม
หนามันคนของเขาคนของนายก ผู้เซ็นก็ได้
โอ้ย คันลองเรียนตายหมดแล้วแม่นเนาะ ซ่อมแล้วบ่ได้ใช้งานในปีเนาะ โอ้แซ่บๆพี่น้อง ปิ้งปลา
ไปแต่งอย่างดี ตื่นมื้อเช้ามาขาดซ้ำ ว่าฝนตกน้ำเซาะ
อืม
คนไปแต่งไปขุดไปแต่ง หาหญ้าหาหยังไปใส่ ปลูกหญ้า
ฝังหมดตัว
อืม
เอาแซ่บๆครับพี่น้อง
วันนี้ ตื่นยามเช้า